โห โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด bet 10เข้าฟรีรอบสองโอ้โห โอ้โห bet 10ให้10 บาทจริง ของจริงทุกคน คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแคทลี่สาวน้อยคนนี้อีกแล้วนะคะพี่ๆเรามากันกับเกมลูกรักของแคทลี่และสาวถ้ำเนี่ยน่าจะเป็นลูกรักของใครหลายๆคนเลยนะค่าย PG นะสำหรับเกมสาวถ้ำนะคะพี่ๆคลิปนี้แคทพกทุนมา 800 บาทนะ ส่วนเว็บที่แคทลี่เล่นอยู่นั้นก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะแคทลี่แนะนำเลยเว็บ messiblue เนี่ยเติมเครดิตนะคะไม่มีขั้นต่ำ10 20 50 เติมได้เลยที่สำคัญไม่ต้องทำ turn แล้วแอดมินเว็บนี้ก็คือน่ารักมากดูแลอยู่ในกลุ่มแคทลี่อย่างดีเลยนะคะ เว็บนี้มีหลากหลายค่ายเกมให้พี่ๆได้ลองเล่นกันดูนะ แล้วก็นี่ทุกคนเดี๋ยวแคทลี่เปิดกลุ่มให้ดู นี่เป็นกลุ่มรวมยูทของแคทลี่ของบอยวันวันของน้องกันเนอร์และของไอติมนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ FC เว็บ messiblue ที่เขาเล่นเว็บ messiblue กันเนี่ยแหละ ใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะคุยลงกลุ่มกันบอกตลอดอ่ะ คือแบบใครเป็นสมาชิกใหม่มานะ หรือเป็นยูทเก่า สามารถดูแนวทางเกมแตกเว็บ messiblue ในกลุ่มแคทลี่ได้เลยเพราะว่าทุกคนเขาจะคุยกันตลอด ว่าเอ้ยวันนี้ผมเกลือหนักมากโดนสาวถ้ำมา ผมไปแตกแมว วันนี้เอ้ยทุน 50 ถอนมา 3,700 อะไรต่างๆแบบเนี้ย อันนี้เป็นหน้าฝากถอน messiblue จริงๆ และเป็นยูทเล่นจริงๆนะคะ แคทไม่มีหน้าม้าในกลุ่มนะ ในกลุ่มจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยนะคะพี่ๆ ใครเป็นผู้โชคดีได้รับทุนฟรีไปในแต่ละวันเนี่ย เอาไปปั่นได้มาเท่าไหร่ถอนได้เลยเต็มจำนวนนะ เออไม่ต้องทำยอดนะคะ แคทไม่มีหักทุนฟรีอะไรใดๆทั้งสิ้น ใครอยากตามแคทลี่สามารถดูรีวิวในกลุ่มก่อนแล้วค่อยสมัครได้เลยนะคะ ลิงก์ทางเข้ากลุ่มลิงก์ทางสมัครเว็บอยู่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะมา เรามาเริ่มกันที่ bet 3ดีกว่า bet 3ก่อนเลยครับ10หมุนอะเพราะว่าแคทว่าแคทจะเน้นซื้อนะคะ คลิปนี้แคทลี่จะเน้นซื้อ เพราะว่าแคทลี่เล่นสาวถ้ำไปแล้ว2คลิป ส่วนใหญ่อะ ทรงเกมวันนี้เลยนะ สาวถ้ำจะมีเข้าฟรีบ้าง จะมีเข้าฟรีบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อย แล้วก็จะเน้นไหลนอกนะคะ ส่วนซื้อเนี่ยซื้อไปแบบ 3-4 รอบอะแคทได้กำไรมาแค่ไม้เดียว โอ้ยเสียงนาฬิกาปลุกดังปิดก่อน <laughs> เออแคทซื้อไปหลายรอบมาก ได้กำไรมารอบเดียวทุกคนแคทลี่ก็เลยอะคลิปนี้ก็ไหนๆก็ลองหน่อยละกันมาซื้อทุกคน คลิปนี้ทุนมาเพื่อซื้อเลยนะคะ คลิปนี้ทุนมาเพื่อซื้อเลยนะ ไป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  ไหลหน่อยไหลหน่อย อันนี้เราซื้อ150นะคะ คือคลิปนี้สาเหตุแคทลี่มาเพราะว่าอยากรู้ว่าสาวถ้ำเนี่ยจะต้องใช้สูตรซื้อไหม มันอยู่ที่ช่วงจังหวะเกมหรือเปล่าทำไมซื้อไม่แตกเลยมันคาใจ เผื่อใครเป็นสายซื้อไง ใครเป็นสายซื้อสาวถ้ำจะได้ดูแคทลี่ว่าโอ๊ยวันนี้มันซื้อไม่ได้นะถ้าซื้อไม้เดียวแล้วทุกคนแบบลองซื้อสักหนึ่งไม้แล้วมันเกลือเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปดันทุลังนะคะ ไปไหลนอกเอาดีกว่า เอาทุนที่เราจะไปซื้อน่ะ เอาทุนที่เราจะไปซื้ออ่ะ เราเอาไปเพิ่ม bet แล้วไหลนอกเอาดีกว่านะคะ โอ้โห ซื้อ bet 3ตัวอีก แคปลงกลุ่มก่อนแคปลงกลุ่มก่อน ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวนะพี่อ่านพิมพ์อะไรในกลุ่มแล้วจะมีคนว่าผมหน้าม้าหรือเปล่าเนี่ย แคทไม่เคยมีหน้าม้านะ ถ้าเป็นยูทของแคทลี่แต่ละคนเขาจะรู้กันไงว่าเอ้ยแคทลี่แบบไม่มีนะ ไม่มีแบบไม่มีหน้าม้าเพราะว่าของแคทลี่ก็คือโอ้โหไลน์สำรองแคทลี่ในกลุ่มก็ 2-3 อันแล้วว่าแคทจะไปเอาโทรศัพท์เอาซิมจากไหนเยอะแยะมาสมัครหน้าม้าวะ เพราะว่าแคทลี่ก่อนหน้านี้แบบไลฟ์ใน TikTok มาไงไลฟ์แบบวันละแบบ 6-7 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็จะมี FC มียูทประจำติดตัวเราเน้นเมาส์มอยกันอยู่แล้วก็จะมีแบบยูทจะมีแบบคนเก่าคนประจำที่ติดแคทลี่เป็น FC แคทลี่เป็น FC บอยวันๆอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่กันมานานแล้วพอสมควรนะคะดังนั้นเขาก็จะรู้ว่าเออแคทลี่กลุ่มแคทลี่เป็นยังไงกลุ่มบอยวันๆเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นยูทใหม่มาเขาก็จะแบบติดแนวอคติกันนิดนึงนะคะ บางทีเจอคอมเมนต์แนวลบๆแคทก็พยายามแบบปล่อยผ่าน แคทก็พยายามปล่อยผ่านนะ มาเรามาลุ้นเกมกันต่อดีกว่าทำไมขี้บ่นจังแคทลี่ บอกแล้วว่าเน้นพูดคุยไม่เน้นเมาส์มอยเชื่อแคทยัง เน้นพูดคุยไม่เน้นเมาส์มอยทุกคนเอ้ยไม่ใช่อุ้ยพูดสับสนวุ่นวายแย่ว พูดลิ้นพันไปหมดอีกแย่ทุกคนเอ้ย โอ้ย จะบอกว่าเน้นเมาส์มอยไม่เน้นพากย์เกมนะคะ ไรเนี่ยแคทลี่เลิกเอ่อดิ มาเดี๋ยวเราลองซื้ออุ้ยแต่เราก็กลับมามี820กว่าบาทนะ เอ้ยต่อให้เมื่อกี้จะเกลือนะเห็นไหมแคทบอกแล้วว่าไหลนอกดีเมื่อกี้เราซื้อเราขาดทุนใช่ไหมแต่เรามี850เพราะว่าเราได้มาจากการไหลนอก เอาเรื่องไหมล่ะเอาเรื่องไหมล่ะ สาวถ้ำทรงวันนี้อ่ะแต่ตอนนี้ที่แคทลี่อัดอยู่เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะพี่ๆบ่ายโมงเนี่ยสาวถ้ำเนี่ยเน้นไหลนอกกับรอเข้าฟรีดีแต่ซื้อไม่ค่อยจ่าย โอเคไหมดังนั้นลายเกมสาวถ้ำตอนเย็นตอนค่ำตอนดึกของวันจันทร์ที่13มีนาเนี่ยเป็นยังไงแคทลี่ไม่แน่ใจนะ ตอนเย็นตอนค่ำตอนดึกเนี่ยไม่แน่ใจแต่ถ้าตอนบ่ายเนี่ยแคทลี่ก็แนะนำได้เท่านี้แหละพี่ๆไปครับไปครับไปครับ ลุย โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดจ่ายน้อยมากจ่ายน้อยมากซื้อ bet 5 250โดนไป200ไปทุกคนไป bet 10กันต่อ30หมุนนะคะ ไรครับเนี่ย ผมนี่เศร้าเลย ผมนี่เศร้าเลย ไม่มีเข้าฟรีด้วยเศร้าหนักกว่าเดิมอีก ใจร้ายอ่ะไม่อยากคุยกับพี่ทำแล้ว เนี่ยดูดิไหลนอกดีมาก ไหลนอกดีมาก ไหลนอกดีมากแต่มันเริ่มไหลน้อยละ bet 10ไหลนอกมา247ถือว่าน้อยแต่ถ้ามันจ่ายให้เราเรื่อยๆอ่ะ จ่ายแบบ250มาสัก5รอบมันก็1,000แล้วทุกคนพันกว่าๆแล้ว ถ้ามันไหลนอกดีเรื่อยๆก็ปล่อยมันไหลไปนะ อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรมาเลยดูจากสภาพแคทลี่ไม่น่าไหวแล้ว ทุน800จะได้ถอนกำไรด้วยเปล่าว้าย เข้าฟรี bet 10อุ้ย เข้าฟรี bet 10พี่ โอเค โอเค เข้าฟรี bet 10แคปลงกลุ่มหน่อยมา ขอสัก1,000มา1,000กำไรหน่อยเดี๋ยวถอนเลย1,000ได้ถอนเลยนะพี่ทำเพราะว่าแคทจะไม่ซื้อ bet 10ละ พอทุกคนซื้อ2รอบดูทรงก็น่าจะรู้นะคะว่าซื้อไม่ได้จริงๆตอนบ่ายวันนี้ เฮ้ย โอ้โหเจ็บจี๊ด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 ไม่ไหลเจ็บจี๊ด โอ้ย130โอ้น้อยไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้น้อยมาก น้อยมาก น้อยมาก โอ้โห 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 เข้าฟรี bet 10ให้126 บาททุกคน น้อยเกิน แกก็น้อยเกินเอาเข้าฟรีอีกเอาเข้าไป เข้าฟรี bet 10รอบ2นะคะ bet 10เข้าฟรีรอบ2นะคะ โอ้โห โอ้โห11 บาท เข้าฟรีดีมากแต่ไม่จ่ายด้วย แสดงว่าไหลนอกดีเนี่ยเข้าฟรีมันก็เข้านะทุกคนถามว่าเข้าฟรีไหมเข้า แต่ โอ้โหดูดิ11 บาท โอ้โห โอ้โหเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด bet 10เข้าฟรีรอบ2โอ้โห โอ้โห bet 10ให้10 บาทจริงของจริงทุกคนของจริงขอต่ออีก10หมุนหน่อยมาของจริงไม่ติงนัง ไม่ติงนังเลยของจริง bet 10เข้าฟรีเกมนะคะพี่ๆได้10 บาทนะ ตามสภาพเลยตามนั้นเลย โอ้โห โอ้โห เครียดเลยเจอแบบนี้ เครียดเลยหนีก่อนนะคะสาวถ้ำเดี๋ยวอาจจะไปแมวนะไม่ก็ไปกิเลนเดี๋ยวแคทลองกดดูลายเกมก่อนอะไรกันโอเคไหมใครอยากเล่นเว็บ messiblue ตามแคทลี่ตามมาได้เลยนะคะพี่ๆลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn หรือว่าเข้ากลุ่มดูรีวิวก่อนก็ได้แล้วค่อยสมัครทีหลังไม่ว่ากันนะโอเคไหมแล้วเอาไว้คุยกันต่อในกลุ่มนะคะนี่ในกลุ่มแคทลี่บันเทิงมากเหมือนคุยกันตลอด24 ชั่วโมงนะอะ คุยประหนึ่งว่ารู้จักกันมานานแล้วนะคะ โอเคไหมโอเคไหมแล้วเจอกันใหม่ในกลุ่มนะคะแล้วก็เอาไว้ไปพูดคุยไปร่วมเล่นกิจกรรมรับเครดิตฟรีกันได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ